ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็แนะทางเลือกการลงทุนหลากหลายทั้งในและก็ต่างประเทศก็มองว่าเป็นโอกาสสำหรับมือใหม่ที่จะศึกษาข้อมูล สร้างพอร์ตการลงทุนพร้อมฟังมุมคิดเรื่องการวางแผนทางการเงิน จากคุณเบลล่ารานี ซึ่งเป็นนักแสดงหญิงชั้นนำค่ะ คุณเบลล่ายอมรับนะคะว่าเคยมีปัญหาทางการเงินเช่นเดียวกัน จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
You're also working with us very closely.
ท่ามกลางสงครามการค้าที่ยังสั่นคลอนเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย แล้วหุ้นไทยยังน่าลงทุนอยู่หรือไม่ในสภาพตลาดที่ไม่ใช่ขาขึ้น แต่ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส และนี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่กำลังอยากศึกษาเรื่องการลงทุน ด้วยแนวคิดนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จึงรวบรวมทางเลือกการลงทุนที่หลากหลายมาไว้ที่บูธตลาดหลักทรัพย์ ในงาน MONEY EXPO 2025 Bangkok กับคอนเซปต์หุ้นนอกหุ้นไทยใกล้ตัว ไล่เรียงให้เห็นชัดๆว่าในชีวิตประจำวันหนึ่งวัน เราเจอหุ้นอะไรบ้าง จากจุดเริ่มต้นไปศึกษาข้อมูลต่อว่าสินค้านั้นอยู่ในธุรกิจอะไร ส่วนหุ้นนอกทั่วโลกก็ลงทุนใกล้ตัวได้ผ่าน DR ในตลาดหุ้นไทย
สำหรับคนที่จะเริ่มลงทุนเนี่ยถ้าเราไปมอง concept ว่าไอ้ธุรกิจที่ใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติว่าถ้าเรา มองว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์นั้นอยู่นะคะอย่างเช่นเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วก็ เห็นผลิตภัณฑ์นั้นใช้ผลิตภัณฑ์ทุกวันทุกวันเราก็จะเข้าใจ concept ว่าบริษัทนั้นเนี่ยทำธุรกิจอะไรยอดขายขายดีไหมนะคะอันเนี้ยซึ่งเป็น concept เดียวกับที่พวก value investor VI เนี่ยใช้อยู่
ส่วนมือใหม่ที่ยังกังวล ตลาดหลักทรัพย์มีตัวช่วยอย่างแอป OrmWise แอปลงทุนเพื่อมือใหม่ ใช้ง่ายลงทุนได้ทั้งหุ้น กองทุน ตราสารนอกทองคำ รวมไปถึง Set e-learning ให้เรียนรู้การเงินการลงทุน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เข้าถึงทุกเจน การวางแผนการเงินสำคัญสำหรับทุกช่วงวัย เริ่มได้ตั้งแต่เด็กจนถึงเตรียมพร้อมสู่วัยเกษียณ จะหารายได้เพิ่มเติมจากที่ไหน หรือนำไปลงทุนอย่างไร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ หนึ่งในนั้นคือการมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัว บ้านก็อาจถูกนำมาเปลี่ยนเป็นเงิน ช่วยเสริมสภาพคล่อง และช่วยให้บรรลุเป้าหมายอื่น ๆ ได้
ได้เจอปัญหาทางการเงินตั้งแต่ตอนเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอตอนโตแล้วก็มีรายได้เก็บเงินเองก็เริ่มที่จะเหมือนวางแผนทางการเงินอะไรหลาย ๆ แบบด้วยค่ะคือเราอ่ะก็คือเติบโตมากับการที่มีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกันแล้วคือตอนนั้นแบบเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คิดได้อย่างเดียวคือคงไปหยิบยืมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบลก็รู้สึกว่าในตรงนั้นมันก็เหมือนแบบไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วก็รบกวนคนอื่นด้วยแต่ว่าอย่างเงี้ยในการที่เรามีบ้านเป็นของตัวเองอยู่แล้วเราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบเราสามารถทำให้เราตัวเราเองเติบโตได้ด้วยในเรื่องของธุรกิจหรือว่าถ้าใครอยากจะไปเรียนต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้านก็จะเป็นอะไรที่สามารถช่วยได้ค่ะ
เพื่อรองรับเศรษฐกิจโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การสร้างความมั่งคั่งทางการเงินแบบยืดหยุ่น เพื่อความยั่งยืนจึงเป็นสิ่งจำเป็น ดังนั้นการทำธุรกรรมทางการเงินที่มากขึ้น ถือเป็นความมั่งคั่งของประเทศ แต่ที่ผ่านมายังไม่ได้มีความมั่งคั่งอย่างที่คาดหวังไว้ โดยรัฐบาลออกมายอมรับว่ามาจากปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องเร่งแก้ไข
วันนี้รัฐบาลก็เห็นปัญหาเชิงโครงสร้างเหมือนกัน ถ้าเราดูเข้าไปเจริญเติบโตแล้ว เราจะพบว่าที่ผ่านมาเราเจริญเติบโตด้วยภาคอุตสาหกรรมใกล้ๆ 40% แต่ 40% ก็ตามนะครับ แต่ value added ที่เราได้เนี่ยมันไม่เป็นไปตาม 40% นั่นหรอกครับ เพราะว่าเรายังเป็นประเทศที่อยู่ในระดับที่ตอบสนองเฉพาะในตลาดในประเทศ แต่ถ้ามาดูภาคเกษตรบ้างละครับ เมื่อก่อน 11% ครับ วันนี้ไม่ถึง 10 แล้วครับ อยู่ระดับ 8% บวกลบ ขณะที่เกษตรกรรมเนี่ยเรามีพื้นที่ทั้งหมด 300 กว่าล้านไร่ แต่เรามีพื้นที่ที่ใช้เพื่อการเกษตรมากกว่า 100 ล้านไร่ แปลว่าพื้นที่เกือบ 35% นะครับ แต่ว่าตอบสนองเพียงแค่ 8% เท่านั้นเอง
รองนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างด้านต่างๆ ที่รัฐบาลดำเนินการช่วยสร้างความมั่นใจการเปลี่ยนแปลงให้เศรษฐกิจมีความหวังด้วยทิศทางที่ถูกต้อง คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน